เอาใครเลยเชียว
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งผู้เฒ่าห่อข้าวต้มเนาะเพิ่นสิผูกแขน ห่อข้าวต้ม ซุ่มแซว
มา
แหวนบ้านนี่น้องเออมันน่ะแม่
ต้มใส่กล้วย
เอามา กล้วย เอามาบักกล้วย
ย้อนความอยากได้
หมูเห็นรถเข็น
โอ้ย
ย้อนจากได้นี่แหละไปก็ได้
ย้อนความอยากได้
บ่แม่นรถเลือกรถเข็น
บ่แม่นว่าสิหยังดอก
มันบ่ได้เห็นรถเข็นมันอยู่เคลื่อนแบบว่า มันบ่ได้เห็นรถเข็น
เพิ่นเพิ่นสิไปซื้อบัตรเติมเงินแม่เพิ่นสิโทรว่า เออแม่เพิ่นฝากเงินมาเอา
กินเด้อขนมนะมันซื้อนะไม่ง่าย ขนมกับอันนั้น กินให้กินซื้อน้ำเบาอัน ลงตลาดค่ะ
อืม
ทากูได้เสียเด้อ เออเองว่าทากันแล้วว่ามือแรงแล้วแต่ว่าตั้งแต่หัวหนามาแล้วว่ามือแรงแล้วบอกกัน เองว่า
แต่ว่าหนาสิมาเฮ็ด
แต่หัวหนาแล้วเองว่าเองนั่นบอกเพิ่นว่ามือแรงกันคันเพิ่นว่างยามได้ก็บ่จักน้ำเพิ่นแล้ว
เขาคือขาวแต่ฉันนะว่าเขา
เขามาแต่ตะเดดเขามาแต่เงินเหมือนคุณน่ะท่านได้ใคร
เอ้ยมันไปไหนมี
ขาวคือกันบ่เองเขาบ่ได้ใช้บึ้ง ใช้แต่เด็กที่มาให้ใจเอื้อยมาทำอีถึงช่องสอบ ไปวัดป่าก็เอาไปไปวัดการวัดวัดอันพูนก็เอาไปได้
เอาคำตันเด้อเฮ้ยอา เอาไว้เองกินแม่เขาบ่ขาวมันแข็งตายแหละตีงน่ะเฮ้ยขายเอาเพียงมาขายเนาะ เขาบ่ได้พ่อ เจ้าโอ้ยขายเขาเพียง
โอ้ยว่าแต่แม่
ง่าย
นี่นะ
ขาย
เบิ่งในเด้อเธอนะ
เอาไว้เองเลยเด้อเฮ้ย
แม่สิแข็งเรียน
โอ้ยเก่งมัน
แต่ว่าแม่ว่ากี้เอ้ยมึงเอาไปเอาซื้อไงมันออกช่วยกันนะ
พูนขึ้นไปนอนเบิ่งอยู่ท้องพูนขึ้นมาชนผู้ใหญ่
เอาของสีน้อยแต่เก้าก็เห็นมันออกอยู่ของสีอันบ่
บ่น่าหยาน่ะบ่ออกได้แม่
โอ้
ถ้าเด้มจะมีหัวหินเลยเอง
โอ้เป็นความ
ตัวใหญ่บ่หิน
เอาเด้อหาแนวมาใส่เด้อ
หัวหินหั่นแหละขนมสีใหญ่
หาแนวมาใส่ข้าวต้มไปต้มเด้อ
ต้มน้
ขอบใจขอบใจ
นายยาเฮาบาดเก็บแล้วก็จะเลย
ำอืม
เออ
ถวยเบิดเอาจอบบ่
บ่มีบ่จาน
จานกับเบิดถวยกับเบิด
จอกก็โลดนะ
เรื่องบ่จานแม่นยังเก่า
มืออื่นก็ได้เอออื่นมันมาห่อเขาสั่งแล้วเขา
บ่แม่แม่นั่นจะได้แต่จานเอาหยังก็เอานะ
โอ้ได้หลายใบอันนี้เนาะ นี่ก็เอาน้ำเพิ่น
นี่จอกเอาจอกมาเดี๋ยวนี้ ว่าพื้น
มือแรกจะให้เขาใช้ได้เนาะ
ได้จานได้เพียง
ให้คืน
บ่จักเลย หาซุ่มอัน
มันมาคืนกันมาในเนื้อในเนี่ยเขาอีน่ามันหล่นลงมัน
พอดี ของเตงนะกะมันเป็นสีสังเฮ้ยมันโดดหุ่นหล่นเพีย
ขนาดมันแท้อยากได้ตัวมันอันสีสร้างมันจังแซ่บ หา
เฮ้ยเขาขืนสร้างกันเขาขืน
หาตาติ่งแล้วให้มันหาเสียบติ่ง
มันเว้ย
มันก็บ่สูงปานใดดอกก็ เขาแค่
ทางเบิ่ง อันตอนอยากกินน่ะแม่นไผไปขึ้นให้ลูกสาวหลานสาว
เด้ออันห่อข้าวต้มนะเด้อพี่
บ่พอเลยได้ ผูกใบตองห่อข้าวกับปลา
บ่แล้วพี่มันเอามาห่อนะ
ยังอยู่ได้
เอาเออแม่นความ เอา ตัวนี้นะมันต้องอีกขนมเอง
ข้าวบ่หรือมันข้าวโพดเหลือง
เอาไปให้เงาด้วยบวย
มันข้าวโพดขาวได้ไม่ไงชวน
ชื่อแล้วมื้อเช้านี้อิ่มแล้ว เขาเอากระตุกน้ำมาให้จอก
มันสุกแล้วจ้า เอ้ยเดี๋ยวมันนายเป็นไงบ้าง
ที่จะมาขายแต่มันเจ้านี่ก็ได้มาโพดก็ได้
อยากนะกดอยากอยาก
โอ้ยอยากตั้งกินนะมัน
จ้ะเขากินขนมขนมมัน
โอ้สุกแล้ว มันกินได้แต่มีผัดขนมมัน
จังไงจะมากินเอาอีกเด้อ
มาปอดไปสิได้มื้อนี้นั่น
เฮ็ดแขนเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็จังมา
เฮ็ดแขนเออคันหมักเบง
อืมจังมาเอง
ยิบคันหมักเบงบ่
พักวานคันมาเป็นควัน
คนไทยก็เอิ้นบายสีเด้
เออเขาห้องใบสี
อืม บ้านเฮาเอิ้นคันหมักเบง เดี๋ยวมันมันบัดตั้งขึ้นเป็นว่าควันจังสิถ่ายเอา ห่อแล้วแหละข้าวต้มนะ
แล้วแล้ว
อืม
สองสามสี่ สี่ห้า สีชมพู สีส้ม สีหยัง สีเขียว สีบสี สีเขียวสีส้มสีชมพูสีฟ้า หมดดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์สาวนาบ้านป่าในเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งผู้เฒ่า ห่อข้าวต้มเนาะห่อข้าวต้มกล้วย เพิ่นสิผูกแขน
เบิร์ดนี่เด็ก
ได้ของแล้วไม่ไง
บักลูก
พอแล้ว
ก็สองแล้วบ่ ตัวนี้บ่มี
บ่มีคู่ก็ห่อรถ
ขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามหัดชมช่องสาวนา บ้านป่า ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆพี่น้อง
เออคุณ